สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิรดาก้อนกั้น เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านดอนกอยค่ะ สวัสดีค่ะ หมู่บ้านดอนกอย ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ชาวบ้านดอนกอย มีอาชีพทำนาเป็นหลัก นอกฤดูก็จะปลูกมะเขือเทศ พริก แตงกวา สำหรับนำไปจำหน่ายและปลูกต้นข้าม บ้านดอนกอยจึงเป็นแหล่งผลิตผ้าคาม ที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ขึ้นชื่อจังหวัดสกลนคร ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิรินทาชมพูกา ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านดอนกอยค่ะ จากอดีตจนฮอดปัจจุบัน หลังจากเสร็จสิ้นฤดูการเอ็ดนา ชาวบ้านก็สิแปรพื้นที่การเกษตรไว้เพาะปลูกต้นคาม เพื่อนำไปย้อมฝ้าย ทำผ้าย้อมคาม เฮ็ดเป็นเครื่องนุ่งห่มต่างๆ นอกจากนี้กลุ่มทอผ้าย้อมคามยังได้ฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาแต่ดั้งเดิม โดยการสร้างสรรค์ผ้าย้อมคามขึ้นมาใหม่จนกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง การทอผ้าย้อมคามยังสร้างรายได้และอาชีพให้กับคนในชุมชนอย่างยั่งยืน พวกเฮาสินำทุกท่านไปเรียนรู้การผลิตผ้าย้อมคาม จากกลุ่มย้อมคามบ้านดอนกอยกันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านดอนกอยได้มีหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งจัดทำตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมทั้งมีหลักสูตรท้องถิ่น ผ้าย้อมครามดอนกอย โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ตามกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ ซึ่งครูผู้สอนได้ออกแบบการเรียนรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น ผ่านปราชญ์ชาวบ้าน บูรณาการแหล่งเรียนรู้กับตัวชี้วัดที่ต้องรู้ให้เป็นห้องเรียนรวมวิชา ด้วยการลงมือปฏิบัติ จนเกิดเป็นสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับผู้เรียน เชื่อมโยงระหว่างวิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปะ และคณิตศาสตร์ ผ่านการลงมือปฏิบัติ นักเรียนทุกระดับชั้นได้เข้าไปเรียนรู้การผลิตผ้าย้อมครามกับกลุ่มทอผ้าครามดอนกอยทุกๆวัน วันละหนึ่งชั่วโมง ซึ่งสนองกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งเน้นให้โรงเรียนนั้นได้กำหนดหลักสูตรสถานศึกษา แปด กลุ่มสาระ และ หนึ่ง รายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ถือเป็นการบ่มเพาะให้ผู้เรียนนั้นเกิดความภาคภูมิใจ รักความเป็นไทย หวงแหนในสิ่งที่บรรพบุรุษได้ให้ไว้เป็นมรดกทางปัญญา รักษาสืบสานและต่อยอดนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
กระผมนายณัฐวุฒิบุรีแสงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวสาพังวิทยา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกอยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสองขอกล่าวถึงดอนกอยโมเดลถือเป็นโครงการกลุ่มทอผ้าต้นแบบ มุ่งวางรากฐานการพัฒนาคุณภาพการทอผ้า รวมไปถึงคุณภาพของเส้นใย การย้อมสีและนำผลิตภัณฑ์ผ้าไปออกแบบตัดเย็บสู่ตลาดในวงกว้างอย่างครบวงจร ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยที่สร้างสรรค์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น สามารถพัฒนาและต่อยอดแนวคิดในการผลิตและออกแบบ ให้มีความร่วมสมัย สวมใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันในหลากหลายวาระโอกาส โรงเรียนบ้านดอนกอยหมู่ที่สองบ้านดอนกอยตำบลสว่างอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครปัจจุบัน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาสิบคนมีนักเรียนจำนวนเก้าสิบสองคน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีพื้นที่ทั้งหมดจำนวนสิบเจ็ดไร่หกสิบตารางวาและได้อนุญาตให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครใช้พื้นที่สามไร่เจ็ดสิบสี่ตารางวาเป็นที่ตั้งอาคารเฉลิมพระเกียรติสามสิบหกพรรษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาศูนย์เรียนรู้ผ้าย้อมคามบ้านดอนกอยวิชาลัยดอนกอยวิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนมีนางถวิลอุปปีเป็นประธานกลุ่ม มีสมาชิกจำนวนห้าสิบห้าคนมีคำขวัญกลุ่ม ผ้าคามน้ำดีมัดหมี่สะดุดตาเลิศล้ำค่าภูมิปัญญาบ้านเฮาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มทอผ้า ย้อมคามบ้านดอนกอยมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร คือ ผ้าย้อมคามที่มีสีสันสวยงามเนื้อผ้าเป็นมันเงาแวววาว สีย้อมติดทนนานมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวและยังโดดเด่นด้วยลวดลายโบราณลวดลายที่สวยงามขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุวินาสุขะ ครูโรงเรียนบ้านดอนกอย โรงเรียนบ้านดอนกอยได้จัดทำหลักสูตรผ้าย้อมคามขึ้น โดยใช้วิถีชีวิตของชุมชนดอนกอย ตามวิถีธรรม จริยธรรม ตามศาสตร์พระราชา และจากการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยการจัดทำทางประวัติศาสตร์ มีการสืบเสาะหาตั้งประเด็นการศึกษา มีการวิเคราะห์ข้อมูล รวบรวมหลักฐาน มีการตีความ วิเคราะห์ต่างๆ เพื่อประเมินค่าของหลักฐาน การนำเสนอหลักฐานที่ค้นพบ มาให้น่าสนใจและนำตามเหตุผลที่ความเป็นจริง โรงเรียนบ้านดอนกอยจึงได้จัดกิจกรรมหลักสูตรนี้ให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักว่าการทำวัสดุจากธรรมชาติในการทำผ้าย้อมครามทำได้อย่างไร และนำมาแปรรูปให้หลากหลายในการทำงาน เสริมสร้างรายได้ให้เป็นอาชีพหลักให้กับครอบครัว นอกจากการทำไร่ทำนาหรือทำสวนนะคะ โรงเรียนบ้านดอนกอยจึงได้จัดนักเรียนในแต่ระดับชั้นวันละหนึ่งชั่วโมง ครั้งละสิบคนเข้ามาทำการฝึกหัดและทำผ้าย้อมครามที่กลุ่มทอผ้าดอนกอยค่ะ ขอบคุณค่ะ